จริงๆอ่ะถ้านับจากอะไรวะ69ขึ้นมา70ใช่ป่ะ มันได้ใช้
ไม่ใช่
XP ประมาณ36ล้าน
จะรู้มาจากไหนเนี่ย
ก็ดูเองดิ
ดูเองดูที่ไหน
เวลาตายทีนึงก็ดูที แต่ว่าพอ70ไป71อ่ะเขาบอกว่ามันจะเวลยากขึ้น5เท่าเขาบอกว่าอะไรนะ65ไป70ยังเวลง่ายกว่า70ไป71อันนี้คือข้อมูลที่กูเคยได้รับมาในกลุ่มแต่ว่าเอาเข้าจริงๆแล้วอ่ะ
จ้ะ
XP ของ70ไป71อ่ะมันก็คือ156เกือบ160พอ70อ่ะมันเป็นความโชคดีอะไรไม่รู้อ่ะแม่งมี patch มาพอดีไอ้
นะ
patch ที่ให้ทำพวกคำขอแล้วมันจะมี ที่ไหนวะเขามันจะมีพวกไอเนี่ยกิ่งไม้ท้องฟ้าเนี่ย4อัน2 quest เป็น8เหมือนถ้าจะไม่ผิดกล่อง level up มันให้5ก้านป่ะใช่ป่ะเหมือนจะ
ใช่มั้ง
ได้5นั่นแหละเอาเป็นว่ามันได้เยอะมาก ประมาณ13อันแล้วมันจะมาอัพไอ้ฝึกฝนลำพังได้ซึ่งในตรงเนี้ยตีมอน ถ้าโชคดีก็ได้ตีมอนแรงขึ้น 20% ไปเลยแต่แบบ อันเนี้ยตัว mage คุณเนี่ยแม่งแบบ
ครับ
กดแตกไป2รอบอ่ะ คือมันแหกอ่ะแหกไป2รอบเลยไม่กล้ากดแบบขึ้น4แล้วอ่ะก็เลยค้างไว้เนี่ยยังอยู่เลยเนี่ยโอกาสแตก
ครับ น่าสงสารเนอะ
ก็มันมีวิธีหนึ่งก็คือแบบเอาไอเนี่ยไอขั้นเนี้ยให้มันได้สัก8ดาวก็คือแบบขึ้นในขั้นพวกนี้ให้มันครบ8อันนั่นแหละ ขั้นไหนก็ได้อย่างน้อยอันละ1ก็ได้จะได้แบบขึ้นง่ายๆแต่ไอตัวตีบอสนี่ไม่อยากจะกดเท่าไหร่ ซึ่ง ตัวดวงดีก็คือตัวพระ มัน ขึ้น4ได้ ลดความเสียหายมอนด้วยก็ได้8ตั้งแต่แรกเลยแถมขุดเหมืองมันก็ขึ้น4ได้อีกแล้ว แล้วไอความสามารถถ้ามันขึ้นจนครบ16เนี่ย13 ทับ16อันแรกอ่ะก็คือ8เนาะมันจะให้ตีมอน5ลด5ตีบอส เพิ่ม HP ขุดเร็วอีกขั้นที่2ก็ดูเหมือนจะเป็นเน้น PP มากกว่าก็เลยไม่ได้สนใจอะไรมากมายเอาเป็นว่า ถ้าทำขั้นแรกได้8ดาวจะดีมากเพราะมันจะฟาร์มเร็วขึ้นเยอะ ก็จะประมาณ
ครับ
20-25% แล้วแต่ว่าจะทำยังไงนะตีมอนแรงขึ้น 25% เนี่ยมันค่อนข้างเห็นผลเพราะว่าพอขึ้นเวล70แล้วอ่ะเมื่อก่อนมันจะขึ้น71อ่ะมันช้ามาก เราจะเอาเวลไปกดหัวมอนไม่ได้นะให้แบบว่าเอ้ยตีมอนแรงนะเพราะเวลเยอะกว่าอะไรเงี้ยมันทำไม่ได้ละ ก็เลยสิ่งที่ต้องทำอ่ะก็จะมีเราจะต้องเริ่มทำของบ้างให้มันตีมอนเร็วขึ้นอะไรอย่างนี้หรือว่าแบบหาพวกออฟอะไรให้มันตีมอนอ่ะเร็วขึ้นอีกถ้าที่เรากะไว้ก็คือวันละ20เปอร์ ก็คือ5วันอ่ะ1เวลเพราะฉะนั้นการที่70จะไป75เนี่ยน่าจะใช้เวลาประมาณ25วันหรือก็คือเดือนหนึ่งนั่นแหละ แต่พอเอาเข้าจริงๆแล้วอ่ะมันกลับทำได้มากกว่านั้นก็ได้ประมาณ 25% ต่อเวลเอ้ยต่อวัน คือมันพอทำจริงๆอ่ะมันได้ประมาณ 25% ต่อวัน ก็เลยกลายเป็น4วันเวลแทน ทีนี้ก็เลยเกิดความคิดที่แบบว่าเฮ้ยมัน speed up ได้อีกอ่ะ เปไอจัตุรัสอ่ะให้มันเยอะขึ้น แล้วก็ขยันขุดน้อยลงตีแต่มอนอะไรเงี้ยแล้วก็ซื้อคูณจากกิล ก็คือแบบ ไม่ซื้อไข่ฟ้าไม่ซื้ออะไรเลยซื้อแต่คูณเนี่ยไอคูณยาเติมพละกำลังฟาร์มไปทั้งวัน เพราะว่าเราฟาร์มมอนอ่ะมัน drop พวกไข่พวกของขึ้นขั้นมาหมดอยู่แล้วอ่ะจนก็ตอนนี้ก็ถือว่าขึ้นพลังกายแล้วก็พลังชีได้แบบ ก็ขั้น6หมดแล้วก็คิดว่านี่ยังติดอยู่นี่หว่า ก็มัน อันนี้คือไม่ได้ไปซื้อด้วยเพราะว่าเราขายด้วย มันขายไม่ออกว่ะ
มึงนี่เองที่ขายอันนั้นไว้
<laughs>
มึงนี่เอง ตัดราคาทุกงาน
ก็นั่นแหละคือมันพอมัน drop มาเยอะๆอันไหนที่ craft มาขายได้ก็ขายไม่ได้ตังค์มาไปลงจัตุรัสแล้วก็ส่วนอันไหนที่มันขายไม่ได้แล้วก็ใช้เองแค่นี้ก็ ถือว่าคุ้มละแล้วทีเนี้ยมันก็เกิดเหตุการณ์พลิกผันขึ้นก็คือวันที่9มันเป็นจังหวะที่ไม่ค่อยดีอ่ะคือวันที่8อ่ะเซิร์ฟมันหน่วงมัน lag ๆใช่ไหม ไอเกมอ่ะมันก็เริ่มแบนคนอ่ะตั้งแต่คืนวันที่8จนช่วงบ่ายๆวันที่9อ่ะเปิดไอเนี่ยอะไรวะเปิดน็อกไปด้วย แล้วก็นั่งเล่น TFT ไปด้วย จบ TFT เสร็จปั๊บออกมาดูตัวฟาร์มเอ้าจอหนึ่งหลุด ทีเนี้ยพอจอหนึ่งหลุดก็เลยกดออกแล้วมันก็ได้ภาพนี้ออกมา
บัญชีของคุณถูกระงับสาเหตุระงับ using
คือแม่งบินกลางอากาศเลยไอ อันเนี้ยแต่ว่า โดนแค่ ID เดียวก็คือ ID ตัวเมดซึ่งมันซวยมาโดยตลอดชีวิตมันอยู่แล้วขนาดโดนแบนมันยังโดนแล้วมันแบนแค่ ID เดียวมันก็เลยแบบเกิดความคิดที่ว่าไอที่เขาบ่นๆกันในกลุ่มว่าแบนมั่วแบนมั่วเนี่ยแม่งแบนมั่วจริงเลยคือแบบหลุดแต่ว่ามีอาการแปลกๆนิดหน่อยคือแบบโดนแบนเลยถ้า แล้วทีเนี้ย ก็มีวิธีแก้เบื้องต้นอยู่ คือถ้าเกิดว่าหลุดแปลกๆหรืออะไรอ่ะเกิด error อะไรขึ้นมาก็พยายามรอสัก10 นาทีค่อยเข้าเกมก็ได้จะได้ไม่โดนแบนคือไอ้กูเนี่ยก็ต้องมานั่งส่ง ticket ไปเว้ย
Ticket มันส่งยังไงอะทำหัวข้อแยกเลยเรื่องนี้กูว่าต้องทำหัวข้อแยก
คือนึกว่าส่ง ticket ไปโวยวายอ่ะเนี่ยตรงเนี้ยมันจะมีติดต่อเรา
ต่อเรา
แล้วก็บัญชี คัดค้านข้อจำกัด แล้วก็เนี่ยแหละประเภท ชื่อเซิร์ฟเวอร์ก็ของเราเป็นเนเซีย152เนาะ
ใช่
ชื่อตัวละครอันเนี้ยแม่งพิมพ์ผิดพิมพ์ถูกแม่งไม่มีผล
รู้ได้ไงวะ
ก็กูทำมาแล้วกูพิมพ์ชื่อตัวเองผิด
<laughs>
คือชื่ออ่ะมันคือฉี่เฉียง มันใช้ชอมันใช้ชอชิงเลยแต่ว่าเวลาตัวเองเรียกอ่ะแม่งเป็นซอโซ่กูพิมพ์ซอโซ่ไป
ใช่
เนื้อหาก็ประมาณว่ากูโดนแบนนะอะไรเงี้ยหรือว่าแบบ random ban อะไรก็พิมพ์ไป ส่วนระบุเนื้อหาก็แบบแสดงบทละครน่าสงสารไปอ่ะก็บอกให้เขาปลดแบนให้เนี่ยอันนี้ต้องส่งไปสองอันเพราะอันแรกอ่ะส่งพิมพ์ชื่อผิดไป
ไหนบอกมึงไม่มีผลไง
ไม่มีผล เพราะว่าเนี่ยกว่าเขาจะตอบกลับอ่ะ3วัน
คำตอบเอาพิมพ์ภาษาไทยได้ปะเนี่ย
เหมือนจะพิมพ์ภาษาไทยได้นะ
เขาตอบเป็นภาษาไทยนะคุณขา
ใช่ใช่เพราะเขาตอบเป็นภาษาไทยเลยแล้วก็น่าจะพิมพ์ภาษาไทยได้แหละกูจะพิมพ์ไปทั้งอังกฤษทั้งไทยนั่นแหละ3วันปลดแบนแม่งแบบลองคิดดูอ่ะ3วันนี่คือแบบเสียเวลาไปเยอะมากแล้วแบบว่ามันแบบเสียความรู้สึกอ่ะ แต่ว่าเพราะว่าไอ้วันนั้นอ่ะมันเป็นวันที่แบนมั่วเลย
ก็คือ
เขาแล้วทีเนี้ย
ครับ
ความโชคดี
มันต้องมาไล่ปลดแบนเยอะ
มันแบบคนอ่ะวันนั้นอ่ะแม่งแบนไป120,000 130,000อ่ะแล้วแบบคนแม่งแบบเหมือนจะคนปกตินี่แหละโดนไปประมาณ 4-5 หมื่นอ่ะแม่งแบบรุมส่ง ticket กันชิบหายเลยเซิร์ฟมันก็เลยทำการแก้ในวันพุธต่อมาประกาศหน้าเฟซมันอ่ะ
ครับ
ว่าเอ้ย เราแก้ปัญหาเรื่องเกมขัดข้องแล้วนะอะไรเงี้ยก็สามารถโหลด patch แล้วก็เข้าเล่นเกมได้สรุปหลังจากเดี๋ยวเกือบตายคือหลังก็เลยกลายเป็นว่าหลังจากที่ไอเกมอ่ะไม่อัปเดตอ่ะมันก็ปลดแบนให้เลยทั้งที่ไอ ticket อ่ะมันยังส่งมาไม่มันยังไม่ส่งกลับมาเลยถ้าเกิดว่าไม่ได้เล่นแบบโปรแกรมโกงจริงๆอ่ะก็ไม่ต้องห่วงแต่แบบว่ามันก็ยังทำให้เสียความรู้สึกอ่ะ
ครับผม
ก็เลยแบบว่าไอ้ความขยันความพยายามในการเล่นเกมแบบเดี๋ยวเล่นอยู่ดีๆกูโดนแบนขึ้นมาเหตุผลอะไรก็ไม่รู้เงี้ยมันก็ไม่ดีใช่ป่ะล่ะ ก็ไอ้ตรงมดเนี่ยถ้าจำไม่ผิดนะมันก็ตีได้ถึงระดับหนึ่งอ่ะจน คูณที่300เนี่ยมัน XP จะได้ประมาณ 1.9 ถึง 2M อ่ะต่อชั่วโมง ก็เกิน1เปอร์เลยสำหรับเวล70กว่า เพราะว่าพอมีไอ้ฝึกฝนลำพังอ่ะแล้วก็แบบพอตีแรงขึ้นทำของขึ้นนิดๆหน่อยๆมันก็แบบมีผลมาก ก็เลยกลายเป็นว่าพอ XP มันตันอ่ะเราก็ต้องเริ่มหาที่ใหม่ละ ที่คิดว่าดีเนี่ยก็จะมี ไอ้ตรงเนี้ยเหมืองลับ 1F เนี่ยไอ้แง่งตรงเนี้ยมันโอ้โหโอเว่นแม่งฟาร์มตรงนี้ว่ะ เนี่ย มันฟาร์มตรงนี้จริงเหรอวะ คือไอ้แง่งตรงเนี้ยมันเหมือนจะดีใช่ไหมเพราะว่ามอนมัน ค่อนข้างจะเยอะแล้วก็แบบยึดจิกกันอะ แต่ว่า
ครับผม
ในความเป็นจริงแล้วตอนมาฟาร์มไอ้ที่มันไม่ค่อย work เท่าไหร่อะเพราะว่าอย่างแรกเลยอะคือเหมือนต่อให้มอนมันยืนเยอะอะเราก็ไม่รู้ด้วยหรอกว่าแบบว่ามอน XP อะมันคุ้มไหม อันเนี้ยปัญหาคือมอนมันเกิดช้า เนี่ย มันพอมันเกิดช้าแล้วมันยืนห่างกว่าแบบจะตีไปแต่ละจุดแต่ละจุดอะ ยิ่งเป็นสายตีไกลอะมันก็จะเล็มขอบๆไปอะจนแบบก็ได้แค่เนี้ยเห็นปะ อย่างไอ้ คนเนี้ยเขาก็ตีแรงแต่แบบ มันก็
เฮ้ย
<laughs> ไม่พูดว่าไงเดียว
ไอเดี๋ยวนะคุณเปลี่ยนโอเว่นอยู่ก็ได้กูเหรอ
โอเว่นไม่มันเป็นกิลเปลี่ยนชื่อแล้ว อันเนี้
โคโนฮาเปลี่ยนเป็นก็ได้กูเหรอ
ยคือขนาดว่าตีแรงนะมันเนี่ยเคลียร์มอนได้แบบไม่หมดเลยเพราะมันเกิดมาอย่างเงี้ยเห็นปะมันก็ค่อยๆตีตีตี คือมัน สาย melee มันอาจจะโอเคเว้ยแต่ว่าในความเป็นจริงแล้วไอ้แถวเนี้ยมันมีมอนตีไกลด้วยคือถ้าไม่แบบของไม่โหดมันฟาร์มยากที่ต่อมาเนี่ยจะอยู่ที่เหมืองลับ2แถวๆนี้ กับตรงนี้ไอ้ตรงเนี้ยเน้นฟาร์มคนเดียว เอาจริงๆอ่ะพอมันเป็นไอ้เหมืองลับ2เนี่ยถ้าเกิดว่าแบบฟาร์มตัวเดียวไม่ได้แบบมี2ตัวแย่ง XP กันอ่ะมันก็ไม่จำเป็นต้องอยู่ที่ที่มันดีมากๆก็ได้
อยู่แบบโอเว่นกัน
คื อแบบจะไปลงตรงไหนมอนขอแค่ให้มอนมันใกล้แล้วแบบว่าเกิดทันกันอ่ะก็โอเคตรงเนี้ยที่ฟาร์มคนเดียวไม่แน่ใจว่าดีหรือเปล่าแต่รู้สึกว่าดีตอนมาจุด quest คือถ้าแบบว่าฟาร์มคนเดียวตรงนี้ก็โอเคเหมือนกัน ก็ลองมาดู แต่ว่าไอ้ที่ดีจริงๆอ่ะที่มันดีต่อจากมดอ่ะ ไอ้บอสตรงเนี้ยก็ฟาร์มดีนะเพราะแบบได้บอสด้วยได้มอนด้วย
ถ้าไม่ตายอะนะ
ถ้าไม่ตายอ่ะ
แล้วมีโอกาสตายเยอะไหมยืนดูสองตัวเงี้ย
ส่วนไอ้ที่เนี้ย
อ้าวเบอร์
เรียกได้ว่าดีสุดเลยนี่ไงตัวชี้มันมาอยู่แทนอีกแล้ว เนี่ยไอ้ตรงเนี้ยคือดี ตรงเนี้ยน่าจะดีสุดแล้วสำหรับการฟาร์มเล่น1-2 คนเลยเพราะว่ามอนอ่ะมันแบบมันเกิดแล้วแบบมันก็จะวิ่งเข้ามาเร็วอยู่ ตรงเนี้ยมอนเกิดเร็วแล้วแบบมันมีให้ตีเรื่อยๆ อันนี้ก็จะเป็นที่ต่อจากมดถ้าเกิดว่ารู้สึกว่ามดอ่ะมันไม่ตอบโจทย์แล้วถ้าเกิดว่าไอ้ตรงเนี้ยมันเต็มให้ทำยังไง
ครับ
มันก็จะมามองในส่วนของหุบเขาลี้ลับแทนคือไอ้พอเป็นหุบเขาพวกเนี้ย XP มันได้เยอะแต่ว่ามอนนะแม่งโคตรถึก เนี่ย มอนแม่งโคตรถึกเลยตีแทบไม่เข้าเลย เขาก็เลยแบบว่า
เปลี่ยนเป็นนักดาบสองตัวมาตีไหม
เขาก็เลยไม่นิยมมาฟาร์มตรงนี้กันแต่ว่าถ้ามันเป็นทางลับอ่ะมันเพราะอะไรก็ไม่รู้อ่ะมอนมันจะบางมากๆเนี่ย ถ้าให้แนะนำก็คือห้องตรงนี้เพราะว่ามันกว้างสุด แล้วถ้าเป็นนักเวทอ่ะจะสบายมากเพราะว่ายืนตรงกลางเลยหรือถ้าเป็นนักดาบก็น่าจะโอเคเพราะว่าตรงเนี้ยตีตัวหนึ่งมันวิ่งมา4มั้งทำไมเองวิ่งมา2อ่ะ
ไม่แม่นมั้ง
เฮ้ย ไม่รู้เขินนะเนี่ยไอ้ตอนกูมาฟาร์มบางทีตีตัวเดียวมันวิ่งมา 4นะ
เฮ้ย ตัดทิ้งตัดทิ้ง
ตรงเนี้ยได้เยอะกว่าโกเลมตรงนั้นอีกแต่ว่าตอนแนะนำในคนอื่นมาฟาร์มอ่ะเขาจะบ่นประมาณนะแบบว่าเอ้ยไม่ฟาร์มไม่ไหวเขาแบบมอนเลือดเยอะเนี่ยคือมอนนะมันบางกว่าข้างนอกเยอะอยู่นะ แล้ว XP ที่ได้อ่ะมันได้ตัวหนึ่งเยอะค่อนข้างเยอะตัวละ 4,000 มันจะตายแล้ววะตัว โอ้โน แล้วแบบแล้วเวลามอนมันลุม
กดอันตินะ
แล้วเวลามอนมันลุมหลายตัวมันก็เหมือนเราได้ตีมอนหลายตัวนั่นแหละ ไม่ไหวว่ะคือมันไม่ไหวจริงๆด้วย
ชิบหาย ชิบหาย
ตอนกูฟาร์ม2ตัว
นี่ไกด์เรากี้เราเล่นสองตัวเราไกด์เราเลย
เออไกลเราเลยเนี่ย
เรามาแชร์ประสบการณ์ไม่ต้องเขินไม่ต้องอายขุดทองต่อไปกี้
ไม่กูจะโชว์
เฮ้ยผิดหวังในตัวมึงแบบสุดกูแล้ว
เนี่ยแล้วแบบ พระมันก็มีท่าแบบท่าหมูกว้างลากหมอนด้วยมันก็ตีตีลากๆกันอะแล้วมันก็คอมโบกันเอง เพราะฉะนั้นพอมอนอะมันจบไปมันก็ได้เยอะอ้าวเหี้ยลืม เนี่ยของดูของจอเมดเพราะว่ามันใส่คืนก็จะได้ตัวละประมาณ 2,000
ตอนนี้ฟาร์มมดอยู่ในตัวละพันเลยนะมันตีง่ายกว่านี้เยอะมากเลย
ไม่อันนี้มอนมันเลือดเยอะกว่าเว้ยเลือดเยอะกว่ามด2เท่าไอ้ซีเยอะกว่า2เท่าเนี่ยแล้วมันได้ตีในจำนวนที่แบบมอนเยอะกว่า แต่ว่ามดอะถ้าตีถึงจุดหนึ่งแล้วแบบ XP มันจะตันเพราะว่ามดมันเกิดไม่ทันเพราะเราตีเร็วเกินแต่ถ้าเป็นอันเนี้ยมอนมันจะวิ่งใส่เรื่อยๆเรื่อยๆ
อืม
แต่ถามว่าส่วนตัวฟาร์มตรงนี้ไหมก็ไม่ได้ฟาร์มเพราะว่ามันเป็นโซนอันตรายอะไม่อยากแบบว่า ตื่นมาแล้วแบบมันตัวนอนอยู่เมืองอะไรเงี้ย ก็มันก็จะก็เลยไปแอบฟาร์มที่ชั้น2แทน ก็เหมือนในบิชอนอะถ้ามันเป็นไอทางซ่อนเล่นลับแบบไม่มีขีดอะ เป็นตะวันตกเลข2อย่างเงี้ยมันก็จะ สามารถฟาร์มแทนได้โดยชั้น2เนี่ยต้องห้องนี้เท่านั้นนะ ห้องล่างไม่กูไปลองห้องบนมาแล้วมอนมันยืนห่างเลยเพราะมอนหน้าตามันไม่เหมือนกัน
ไม่อะ
ห้องเนี่ยได้แค่ห้องนี้ถ้าจะเอาเยอะระดับว่าใกล้ๆกับมด เนี่ยก็ยืนกลางห้องก็ตี
หน้าตามันไม่น่าตีเลยว่ะ
ใช่คือแถวเนี้ยมอนมันแบบมันจะชิดกว่าในห้องนี้ไม่รู้เพราะอะไรหรือแบบ อาจจะเป็นแค่เฉพาะเมจกับพระก็ได้เวลาอยู่ตรงนี้แล้วมันชิดกว่า เนี่ยตัวละ 2,300 อ่ะเลือดก็เยอะกว่ามดนิดหน่อยหน่อยวะ2เท่าอ่ะ XP 2เท่า
มดเลือด8,000
ไม่เดี๋ยวไอ้มดอ่ะมัน นั่นด้วยมันได้ตัวละ800ไม่ใช่เหรอ
ตอนนี้คูณ 333% ได้ตัว900
900 900
คูณ 310% ได้ตัวละ853
เนี่ยแล้วมอนมันก็เกิดมันลุมอ่ะแล้วแบบพอจริงๆอ่ะตรงเนี้ยพอเวลสัก72 73อ่ะน่าจะเริ่มฟาร์มได้เพราะแบบพอมอนเวลมันห่างจากเราแล้วมันก็จะตีเราเบา เนี่ยเดี๋ยวถ้าไปห้องเนี่ยมัน จะเห็นเลยว่ามันต่างกันถ้าดูด้วยตาเปล่าจะรู้สึกว่ามอนอ่ะมันยืนห่างตัวมันเล็กกว่าแล้วมันก็ยืนห่าง แล้วพอลองปล่อยจริงก็เลยคิดตอนแรกไม่คิดอะไรมากแต่พอลองปล่อยจริงอ่ะไอ้มอนอ่ะมันไม่ค่อยเข้ามาลุมจริงๆเพราะว่าตรงนี้ก็ห่าง เราจะชี้อะไรวะเนี่ย เพราะว่าตรงเนี้ยก็ห่างตรงนู้นก็ห่างถ้าที่ดูในแบบว่า ห้องมันก็ใกล้ๆกันแต่แบบจุดที่มอนมันยืนอ่ะมันไม่ค่อยใกล้กัน ก็เลยทำให้ตรงเนี้ย XP น้อยกว่า เพราะฉะนั้นถ้าจะปล่อยก็พยายามปล่อยห้องนี้ดีกว่า
มันปลอดภัยไม่มีใครฆ่าเราได้ คนจะมาแย่งก็ไม่ค่อยมีเพราะมันไม่คุ้ม
เพราะว่าไอ้ตรงเนี้ยนอกจากว่าคนมันจะมาแย่งไม่ได้แล้วอะ ทำได้มากสุดอะมันก็แค่ลากมอนใส่ซึ่งเราไม่ตายอยู่ละ
มั่นใจอะไรขนาดนั้นวะนะ
ไม่ตายนะ แล้วต่อให้คนอ่ะมันจะมาฟาร์มมันก็ไม่คุ้มเพราะว่ามันถ้าเป็นคนคนเดียวมาฟาร์มอ่ะมันลำบากแต่ถ้าแบบยืนสองคนอย่างเงี้ยมันสบาย
ต้อง72ป่ะตรงเนี้ย
7 71 72ก็มาได้ละแล้วก็ ถ้าเห็นอ่ะมอนนะมันยังโดนเคลียร์ไม่หมดเลยอ่ะแสดงว่าถ้าเราตีแรงกว่านี้มันก็จะฟาร์มได้เร็วกว่านี้อีก ก็คือได้ XP เยอะขึ้นไปอีก โดยที่ไม่ต้องเปลี่ยนที่เลยขอแค่แบบตีแรงแล้วไปเก็บไอมอนกอง พวกนู้นได้อะที่มันยืนห่างๆสมมติเราปิดมอนพวกนี้เร็วมันก็เกิดเร็วไปเก็บตรงนู้นเสร็จเดินมาเก็บตรงกลางต่อได้ ถ้าถามว่ามีที่ดีกว่านี้ไหมมันก็มีนะแต่ยังไม่เคยแบบ
มีอีกไหม
test จริงๆจังๆเพราะว่ามัน ของอ่ะมันต้องถึงพอเป็นแบบยอดเขาตรงกลางอ่ะไอ้พวกเนี่ยก้อนๆตรงเนี้ยมันสามารถเลือกจุดฟาร์มได้หมดเลยเพราะแบบมอนมันยืนแล้วแบบมันน่าตีมากเลยขอแค่เป็นมอนตีใกล้ก็พอ แต่ว่าปัญหาตรงนี้คือมอนมันเวล80ก็ลองมาฟาร์มดูแล้วกันว่าไหวหรือเปล่า แต่พอลองอะนะมอนแม่ง คือมอนนะมันก็ตัวบางกว่าในไอ้เล่นลับนั่นแหละแต่ว่าแม่งตีโคตรแรงก็เลยไม่กล้าปล่อยฟาร์มเพราะแบบว่าเดี๋ยวตาย เนี่ยมันบางกว่าเยอะเลยแล้วก็แบบได้ทีก็โอเค ต้องให้มันตบให้ดูป่าวะ เนี่ยพอมันตบมาแป๊บเดียวเลือดแม่งลดเร็วกว่าตรงนู้นอีก เพราะว่ามอนมันเวลเกินก็เลยแบบไม่กล้าปล่อยฟาร์มตรงนี้อะไรก็ถ้าใครใจกล้ามาลองปล่อยดูก็โอเค ไอ้จัตุรัสเนี่ยมัน
อ่า
พอถ้าเกิดว่าฟาร์มชั้น4ไหวเนี่ย XP มันจะกระโดดจาก3-3เยอะเลย ถ้าเกิดว่าชินกับการล้างฝึกฝนแล้วอ่ะมันก็แบบว่าสามารถลากเกียร์ทั้งกองได้อย่างนี้ ขอแค่ช็อตโดนมอนทั้งหมดมันก็ลากทั้งหมดละก็แบบฟาร์มไปแบบธรรมดาเหมือนปล่อย bot อ่ะตีกันอยู่2ตัวพอ ulti พร้อมก็ค่อยมาลาก bomb เอาก็ได้ ลอง ถ้าทำประมาณนี้ XP มันดีกว่าดีพอๆกับชั้น3เลย แล้วก็ไอการที่มาฟาร์มชั้น4เนี่ยมันมีพวกของแดงด้วย ในส่วนของลับแลเนี่ยปกติไอมอนที่จะ drop ของมีจะอยู่ตรงนี้กับ ตรงนี้ใช่ไหม แล้วก็ไอข้างบนนี้จะเป็นมอนที่แบบตีก่อนที่มันพอจะ drop ของดีอยู่ คือชั้น2เนี่ยไอมอนตรงขวากับซ้ายกลาง มันค่อนข้างจะ drop ของเยอะแต่พอขึ้นเป็นชั้น3อ่ะ ของที่ drop อ่ะมันน้อยมากเลย เพราะฉะนั้น ถ้าจะไปฟาร์มข้างบนน่ะ มันก็ได้ XP ดีแถมตีง่ายกว่าด้วยบางทีแต่ละบางอาชีพเพราะว่า มอนชั้นบนมอนข้างบนกับข้างล่างมันจะเป็นตีใกล้แต่ตรงเนี้ยมันจะมีตีไกลเยอะ แล้วก็ชั้น3อ่ะลับแลเขาก็บางคนเขาก็ไม่ได้ลงไปฟาร์มมอนเขาไปไล่ตีบอสเพราะว่ามันจะได้พวกไอ้กิ่งไม้เอาไปอัพแล้วก็ได้พวกหนังสือ skill แล้วก็ของแดงของอะไร จากการที่กูเคยอ่านโพสต์หนึ่งในตัว
อ่าฮะ
เขาบอกว่าแบบเนี่ยผมเติมไป100,000นั่งปั้นตัวสัตว์แดง5ตัวเพื่อดันเวล75ภายในเดือนนึงถ้าไม่มีสัตว์แดงเนี่ยผมเดิน quest ไม่ผ่านนะ75เดี๋ยวต้องทำพลังเยอะๆอย่างตัวหนึ่งผม 75,000 ผมยังติดอยู่เลยกูก็เลยคาใจว่าไอ้ quest เนี่ยสรุปมันยากจริงหรือเปล่าวะ
ครับ
แล้ว คำตอบก็คือไม่ง่ายกว่า quest เวล40อีก
พูดเป็นเล่น
จริงเนี่ยอย่างไอที่จะเห็นยากนะก็จะมี quest นี้ไอคุ้มกันไอคุ้มกันตัว NPC แล้วก็ลากมอนได้ ก็ลากแล้วก็ไปเดินไถๆคือแบบไอ้ quest ตรงนี้มันยากเพราะว่ามอนนะมันเยอะแล้วแบบ NPC ไม่ยอมเดินก็แค่ลากมอนแล้วก็ไปเดิน ไถๆอ่ะให้มันเดินเพราะว่าข้างหน้าเคลียร์แล้วแค่เนี้ย quest เสร็จคุยจบ ไอ้มอน quest เนี่ยส่วนใหญ่มันเป็นที่กว้างอ่ะ เนี่ย ไอยาที่ได้มาจากการทำ quest เนี่ย ไอยาเติม HP ทันทีอ่ะคือยังไม่ได้ใช้เลย เพราะว่าไม่คิดว่าแบบมันไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นอ่ะ เนี่ยแทนที่จะได้ใช้ก็คือไม่ได้ใช้เลยเพราะแบบสุดท้ายยาใหญ่ก็เอาอยู่แล้วเพราะว่ามอนอ่ะมันจะตีไก่ค่อนข้างน้อยแล้วก็เราสามารถวิ่งวนมอนได้เติมเลือดเติมอันติอะไรเงี้ยแล้วก็เติม skill ก็ค่อยๆต่อไปจนมันตายหมดได้เลยไม่มี quest ไหนยากเลย คือตอนเนี้ยมันเซิร์ฟมันก็สงบดีแหละแต่เดี๋ยวถ้าเซิร์ฟมันตีกันหรือแบบไม่เกิดการย้ายเซิร์ฟขึ้นมาเราก็ต้องมีแผนสำรองไว้ด้วย ก็ยังไงวะก็ต้องเตรียม
ตัวใครตัวมัน
ไม่มัน ก็คือ
มึงมีแผนสำรองให้ทุกคนด้วยทุกคนสามารถทำแบบมึงได้เหรอ
ถ้าจะทำต่อก็คือเนี่ยร้อยแสนหนึ่งอ่ะ
โทษคุณนะ
100K ขายตัวหนีเลยแบบ ฉะนั้นอ่ะไอคลิปต่อไปถ้าจะทำออกมาจริงอ่ะไม่ ก็น่าจะเป็น 100K นั่นแหละ ถ้าเกิด
How to 100K เนี่ยง่ายมากเลยนะกูไม่ต้องทำคลิปสอนก็ได้ยัดหนังสือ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 
ไม่ใช่ How to 100K นี่แบบเอาแบบว่าคนปกติด้วยดีแบบว่าคนจนๆแบบ
อัพคิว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 
ไม่ได้
กูนี่ไง
เนี่ยก็แบบว่าที่เล็งๆไว้ตอนแรกอ่ะก็คือคัมภีร์เขาแบบว่ายังไม่ได้ยัดพวกที่มันไร้ประโยชน์เลยอ่ะ ไอ้พวกไหนวะ สิ่งที่เรียกว่าโอกาส ใบ้โอกาสอ่อนแรงที่ไม่หรือว่าต้านสถานะที่ไม่เกี่ยวกับอาชีพอ่ะ อย่างอ่อนแรงอ่ะมันก็อาชีพอะได้อยู่แต่แบบพวกสมมติว่า เนี่ยการสตันถามว่ามันมีผลแบบอันนี้ไหมถ้าไม่ได้ PP ก็ไม่ได้มีผลมากแต่ถ้าเกิดว่ายัดพวกนี้ด้วยอ่ะก็น่าจะได้พลังเยอะอยู่แล้วก็หินอะไรพวกเนี้ยก็เดี๋ยวจะลองดูว่าทำอันไหนคุ้มสุดซึ่งตอนเนี้ย ถ้าจะขายจริงอ่ะกะว่าจะเปลี่ยนสัตว์ เนี่ยอย่างของเนี่ยมันเป็นพวกขุดจอบอะไรอย่างงี้ใช่ไหมถ้าเกิดว่าเปลี่ยนเป็นพวก ออฟเลือดหรือว่าพวกของแดงพวกเนี้ยที่แบบมันผสมมาเป็นขยะมันก็น่าจะได้พลังที่เยอะกว่าก็เดี๋ยวจะลองดูว่าทำอะไรคุ้มสุด ก็อันนี้น่าจะนานหน่อย
อีก3 เดือนคลิปก็ไม่ release หรอก
ปีหนึ่งจะถึงเรายังไม่รู้เลย สรุปแม่งรักกูพี่
รักภูพ่อเกมแบบเนี้ยนะ